พูดถึง ฮีทสโตรก ทุกคนรู้แหละฮะมาพร้อมกับช่วงหน้าร้อนอากาศร้อนแบบนี้ แต่ถามว่าแล้วถ้าสมมติว่าเป็นขึ้นมาจริงๆควรจะปฐมพยาบาลเบื้องต้นยังไงนะฮะพูดคุยกับนายแพทย์จิรายุจันทนาโกเมศนะฮะแพทย์ประจำภาควิชาเวชศาสตร์ฉุกเฉินโรงพยาบาลศิริราชอยู่ในสายกับเรานะครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
จะทำยังไง เออ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับฮีทสโตรกคุณหมออาจจะไม่ได้เกิดกันบ่อยๆเนาะ เราจะสังเกตยังไงว่าเอาละฮีทสโตรกมาแล้ว
ก็จริงๆแล้ว heat stroke มันเป็นกลุ่มอาการ หนึ่งนะครับที่เป็นเรียกว่า heat injury หรือว่าเป็นกลุ่มอาการที่เกิดความบาดเจ็บจากความร้อนนะครับซึ่งมันก็จะมีหลายระดับนะครับ heat stroke เป็นระดับที่แย่ที่สุดเลยคือระดับที่ร้ายแรงสุดเลยใช่ไหมครับ
โอเค ครับ
ค่ะ
แต่ว่ามันก็จะมีเรื่องของ heat injury ธรรมดาอย่างเช่นร้อนธรรมดาอาจจะมีลักษณะของ กล้ามเนื้อที่เป็นตะคริวง่ายขึ้นหรือรู้สึกอ่อนเพลียไม่มีแรงอย่างเงี้ยครับอันถัดมาก็คือ
อ๋อ
heat exhaustion นะครับก็คือร้อนขึ้นมาอีกระดับหนึ่งคือเริ่มรู้สึกว่าไม่ไหวและเพลียมากอาจจะมีคลื่นไส้อาเจียนอาจจะมีลักษณะของ สับสนเล็กน้อยอย่างเงี้ยครับแต่ heat stroke ถ้าใครเป็นขึ้นมาครับอาการหลักเลยก็คือจะเป็นลักษณะของ ซึมหมดสตินะครับ หรือว่าจะมีอาการชักเกร็งขึ้นมาได้อะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคำถามที่ว่าเอ๊ะจะสังเกตได้ไหมว่าเราจะเป็นเมื่อไหร่ถ้าเป็น
อืม
heat stroke เนี่ยเราจะไม่รู้ตัวแล้วครับมันเกินสายเกินแก้และคือในแง่ว่าเราจะไม่รู้อาการแล้วเราจะรู้อาการในช่วงแรกๆอะครับที่เราเริ่มร้อนขึ้นมาเล็กน้อยอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีอาการลักษณะของ
อืม โอเค
เนี่ยครับตะคริวเป็นบ่อยหรือลักษณะของอ่อนเพลียไม่มีแรงมากอย่างเงี้ยครับที่ผิดปกติร่วมกับสัมผัสเจอกับความร้อนอย่างเงี้ยนะครับเนาะ
เอ๊ะที่อาจารย์คุณหมอบอกว่าเริ่มจาก เริ่มไม่มีเรี่ยวแรงนะฮะเป็นตะคริวบ่อย
สับสนมึนงง
อะไรพวกเนี้ยมันจะมาพร้อมกับฮีทสโตรกไหมหรือว่ามาคนละช่วงวันนี้ร้อนแล้วแบบเฮ้ยตะคริวกินวันพรุ่งนี้อาจจะหมดเรี่ยวแรงแล้ววันรุ่งขึ้นค่อยเป็นฮีทสโตรกมันจะเป็นต้องเป็น step แบบนี้ไหมหรือว่าจริงๆไม่มีสัญญาณเตือนจู่ๆก็น็อกไปเลย
มันต้อง คือบางคนแล้วแต่นะครับไม่ได้อาจจะต้องเรียงแบบนี้อาจจะบางคนอาจจะเป็น
อืม
heat stroke ไปเลย
โอเค
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเราสัมผัสเจอความร้อนมากน้อยแค่ไหนอะครับ ในกลุ่มอาการ heat injury เนี่ยเราจะแยกผู้ป่วยออกเป็น2กลุ่มใหญ่นะครับ ก็คือเป็นกลุ่มที่เป็น exertional heat stroke exertional heat stroke หมายความว่า เกิดบาดเจ็บจากความร้อนจากที่เราไปมีการออกกำลังหรือว่ามีการไปอยู่กลางแสงแดดพร้อมกับการทำกิจกรรมต่างๆนะครับซึ่งกลุ่มนี้จะพบได้ในคนที่เป็นอย่างเช่น นักกีฬาวิ่งที่ชอบวิ่งในช่วงที่มีแสงแดดอยู่หรือว่าอากาศที่ร้อนมากๆหรือพวกทหารที่เขาฝึกซ้อมกลางแดดอย่างเงี้ยครับอันเนี้ยก็จะเป็นกลุ่มที่เรียกว่า
อืม
exertional heat stroke แต่จะมีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่มักเจอก็คือเป็นคนไข้ที่ ส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุ ที่อยู่ในบ้านแล้วก็ ไม่สามารถไปไหนมาไหนได้เองได้อาจจะดูแลตัวเองได้ไม่ดีสักเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับ แล้วก็พออยู่ในบ้านไม่มีการเปิดระบายอากาศไม่มีการเปิดแอร์แล้วสักพักก็คือเกิดเป็นลักษณะของ heat stroke ขึ้นมานะครับซึ่ง
อืม
คำถามที่บอกมันต้องเรียงตามนี้ไหมอาจจะไม่ต้องนะครับนะ
ครับ
โดยเฉพาะในคนไข้ที่เป็นอายุมากๆที่อยู่ในบ้านเขาอาจจะอยู่ในความร้อน ปริมาณ เวลานานจนกระทั่งเป็น heat stroke ไปเลยก็ได้ครับ
โอเคถ้าอย่างนั้นถ้าเป็น heat injury ที่คุณหมอบอกว่าอาการเนี่ยมันไม่หนักเพียงแต่ว่ามันก็คือเกิดขึ้นจากความร้อนอันนั้นไม่จำเป็นต้องไปหาหมอถูกไหมครับ
ใช่ครับสมมุติว่าในกลุ่มที่อาการไม่หนักอะครับเรารู้สึกว่าตะคริวเป็นง่ายอ่อนเพลียไม่มีแรงอย่างเงี้ยครับสังเกตอุณหภูมิสัมผัสตัวเองแล้วดูร้อนๆอย่างนี้นะครับเนาะอันเนี้ยคือส่วนใหญ่จะเกิดในนักกีฬาทั้งหลายเนี่ยครับก็คือให้
อืม โอเค ครับ โอเค
หลบ แดดหยุดการทำกิจกรรมใช่ไหมครับพยายามดื่มน้ำกับเกลือแร่ให้เยอะๆให้เพียงพออย่างเงี้ยครับเ
ค่ะ
ครับ
พื่อให้ลดภาวะอุณหภูมิในร่างกายแต่ปัญหาอยู่ที่พวก คนไข้ที่เป็นพวกคนไข้สูงอายุที่อยู่ที่บ้านที่ไม่รู้ตัวครับแบบเนี้ยมันจะ
อืม อ๋อ
ไม่สามารถที่จะป้องกันได้ดีสักเท่าไหร่เนี่ยครับ
ค่ะแล้วในกรณีอย่างนี้เนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าเป็นแล้วเนี่ยคนรอบข้างอะมักจะตกใจ
อืม
มีวิธีในการที่จะปฐมพยาบาลเบื้องต้นยังไงก่อนไหมคะก่อนที่เราจะโทรตามรถพยาบาลให้มารับหรือในระหว่างที่รอรถพยาบาลมารับอะค่ะ
อันนี้พูดถึง heat stroke เนาะ
ใช่ๆ
อืม
ครับในคนไข้ที่เป็น heat stroke ที่ประชาชนจะเจอที่ไม่ใช่งานกีฬาทั้งหลายอะครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างที่แจ้งทราบเป็นผู้สูงอายุที่อยู่ในบ้านอย่างเงี้ยนะครับเนาะซึ่งพอเราเจอเขามักจะเจอเป็นลักษณะของหมดสติไปแล้วหรือว่า มีอาการซึมสับสนอย่างเงี้ยครับซึ่งประชาชนทั่วไปอะครับจะแยก heat stroke จากปัญหาอื่นๆของผู้สูงอายุค่อนข้างได้
อืม
ยากพอสมควรนะครับเนาะเพราะว่าอย่างเช่นเราสัมผัสคนไข้ว่าเขาดูตัวลุมๆตัวร้อนนะแล้วก็ดูซึมสับสนก็อาจจะเป็นลักษณะของติดเชื้อก็ได้อย่างเงี้ยนะครับเนาะ
อืม
ค่ะ
อย่างไรก็ตามคืออย่างที่ท่านพิธีกรแนะนำมาครับคืออย่างแรกสุดเลยก็คือควรจะโทรหา1669นะครับนะเพื่อตามรถพยาบาลมาหรือว่าสมมุติเราสามารถมีรถก็พาผู้ป่วยไปโรงพยาบาลระหว่างนั้นนะครับคือเนื่องจากฮีทสโตรกเราจะวินิจฉัยโดยใช้อุณหภูมิแกนกลางร่างกายครับก็คือเป็นใช้คล้ายๆเป็นตัววัดอุณหภูมิแต่ว่าต้อง ใส่เข้าไปในทวารหนักอย่างเงี้ยครับเพื่อดูอุณหืภูมิแกนกลางร่างกายเพื่อวินิจฉัยว่าคนไข้คนนี้เป็นฮีทสโตรกหรือเปล่า
อ ม
เออ
ประชาชนทั่วไปอาจจะทำได้ยากครับ
ใช
เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่าสมมติสงสัยมากๆจริงๆเนี่ย
่ อืมๆๆ
ค่ะ
อาจจะทำเป็นลักษณะของเอาน้ำแข็ง มาประคบที่บริเวณรักแร้ที่ขาหนีบอย่างเงี้ยนะครับเนาะ
อืม
โอเค
เพื่อลดอุณหภูมิร่างกายลงนะครับอีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยได้ก็คือ ในสภาพแวดล้อมที่ร้อนมากๆอย่างเช่นไปเจอผู้ป่วยในบ้านที่ร้อนมากๆอย่างเงี้ยครับก็ทำการเปิดพัดลมเปิดอากาศให้ถ่ายเท
อืม
อาจจะมีการฉีดเป็น เขาเรียกว่าฟอกกี้น้ำก็คือเป็นคล้ายๆฉีดสเปรย์ครับให้น้ำมันเป็นละอองโดยที่น้ำเนี่ยต้องมีอุณหภูมิเย็นนะครับเนาะ
อืม ครับ
อุณหภูมิเย็น ฉีดให้ผู้ป่วยแล้วก็มีพัดลมเป่าให้มีการระบายความร้อนออกอันนี้อาจจะพอช่วยได้แต่อย่างไรก็ตามคือเนื่องจากว่าอย่างที่แจ้งให้ทราบคือการวินิจฉัยเนี่ยมันต้องวินิจฉัยโดยใช้อุณหภูมิแกนกลางร่างกายเพราะฉะนั้นแนะนำเป็นหลักเลยคือให้ตามรถพยาบาลเราให้นำผู้
ตามรถพยาบาล
อืม
ป่วยเข้าโรงพยาบาลเป็นหลักครับ
อืม ครับอย่างนี้คุณหมอคือผมลองคิดดูนะว่าถ้าสมมติเจอคนที่แบบเป็นลมหมดสติไปต่อหน้าแล้วเราไม่รู้ไงว่าเอ้ยตกลงเป็น
ค่ะ เขาเป็นอะไรแน่
heart attack
ค่ะ
หัวใจวายหรือเป็น heat stroke
ค่ะ
เอา CPR ก่อนเลยเพราะใช่ไหมเอาคนล้มเขาก็บอกเอา CPR แล้วมันจะยังไงดีอาจารย์ว่าเอ้ยคนนี้ heat stroke หรือว่า heart attack อย่างเงี้ยอาจารย์มันแยกได้ไหมฮะเนี่ย
ครับ ก็เนื่องจากอาการแสดงของฮีทสโตรกมันก็ค่อนข้าง กว้างใช่ไหมครับคืออาการแสดงหลักของมันคือชักเกร็งแล้วก็หมดสติหรือมีการซึมสับสนซึ่งมันเป็นจากได้หลายโรคพอสมควร
อืม
นะครับเนาะสมมติคุณพี่ก็เดินเดินอยู่แล้วเจอคนไข้หมดสติอยู่ข้างทางแล้วก็
ใช่
เราต้องทำการประเมินก่อนครับอย่างแรกอย่างที่คุณพิธีกรบอกเอ๊ะต้อง CPR หรือเปล่านะครับซึ่ง ในการ CPR เนี่ยเราก็ต้องสังเกตว่าผู้ป่วยไม่หายใจใช่ไหมครับหรือมีการ
เออ
อืม
หายใจเฮือกอย่างเงี้ยครับแบบเนี้ยเราถึงจะทำการ
ค่ะ
CPR ซึ่ง
อ๋อไม่
อา
ในคนไข้ฮีทสโตรกแน่นอนเขาหายใจอยู่แน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยแยกได้ค่อนข้างง่ายพอสมควรนะครับเนาะ
หายใจ อืมๆ โอเค
อ
Heart Attack ก็คือผู้ป่วย
ื ม
อืม
ก็จะมีลักษณะของอาการที่มีการแน่นหน้าอกนะครับเนาะแต่ส่วนใหญ่ก็คือไม่หมดสติใช่ไหมครับอันนี้ก็แยกได้ค่อนข้างง่าย
อืม โอเค
อืม
อย่างไรก็ตามก็คือสมมติเราเดินเดินอยู่แล้วเจอคนไข้หมดสติไปหรือว่าเป็นลมไปอะครับเนาะเราสงสัยเฮ้ยเขาเกิดจากเจอแสงแดดเยอะไปหรือเปล่าระหว่างเดินหรือว่ามีอาการคล้ายๆเหมือนหน้ามืดไปก็แนะนำให้พาไปในที่ที่ร่มก่อนครับแล้วก็พยายามสมมุติเขาใส่เสื้อผ้าเยอะอยู่อาจจะ
อืมๆๆ อืม
ปลดให้เขาระบายอากาศออกเล็กน้อยอย่างเงี้ยครับร่วมกับหาสารน้ำให้เขาดื่มนะครับเนาะแต่ถ้าเขาอาการรุนแรงมากอย่างเช่นหมดสติมีชักเกร็งอันนี้แน่นอนเราก็ต้องตามรถพยาบาลนะครับเนาะเพื่อมาช่วยดูแลผู้ป่วย
อืม
คือจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
การวินิจฉัยฮีทสโตรกก็ค่อนข้างเฉพาะเจาะจงและก
ครับ
ค่ะ
ารที่ช่วยเหลือดูแลเบื้องต้นที่ไม่ใช่บุคลากรการแพทย์ก็อาจจะยากนิดนึงนะครับ
ยากหน่อย
อืม
เนาะ
ยากหน่อย
ค่ะ
เราทำได้อย่างมากก็คือพาผู้ป่วยเนี่ยไปที่ร่มแล้วก็ถ้าเกิดเขายังตื่นกินดื่มน้ำได้ก็อาจจะหาสารน้ำให้เขาดื่มเพื่อให้เขาลดอุณหภูมิในร่างกายของเราลงนะครับ
ค่ะ
อืม
เบื้องต้นก็คืออย่างน้อยคือเอาล่ะเราอาจจะใช้วิธีการระมัดระวังตัวป้องกันก่อนเพื่อที่ไม่ให้มันเกิด
ใช่
ฮีทสโตรก ถูกไหมคะก็คือดื่มน้ำเยอะๆถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับคือสำหรับ ในกลุ่มที่เป็นนักกีฬาอย่างเงี้ยครับแล้วก็คนที่ออกกำลังกายกลางแจ้งนะครับเนาะ
ค่ะ
ในช่วงที่อากาศพยายามหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายในช่วงที่อากาศร้อนโดยเฉพาะในช่วงเวลานี้นะครับเนาะแล้วก็ถ้าเกิดออกกำลังกายก็อาจจะออกกำลังกายได้เบาๆแล้วก็พยายามดื่มสารน้ำให้เพียงพอ
ค่ะ
สำหรับคนกลุ่มที่เป็นผู้สูงอายุที่อยู่ในบ้านนะครับเนาะ อันนี้แนะนำว่าคือควรจะ ช่วยกันดูแลสภาพแวดล้อมให้ไม่ได้ร้อนเกินไปนะครับเนาะ
สังเกตปัสสาวะได้ไหม
อาจจะสมมุติ อาจจะอธิบายให้กับผู้สูงอายุทราบตอนกลางวันก็คือ เปิดหน้าต่างให้ระบายลมนะพยายามเปิดพัดลมนะครับพยายามมีสารน้ำให้ผู้ป่วยอยู่ให้มีผู้ป่วยใช้อยู่ครับมันจะได้ลดโอกาสการเกิดมากขึ้นนะครับ
ครับ คุณโอเขาถามว่าสังเกตสีของปัสสาวะได้ไหมฮะว่าช่วงนี้อากาศมันร้อนเหลือเกินจริงๆก็
ในกรณีผู้สูงอายุเนาะว่าเราจะสังเกตได้ไหมคะ
เนาะกินน้ำเท่าเดิมอย่างเงี้ยแต่ทำไมปกติฉี่ไม่เหลืองแต่ทำไมวันนี้ฉี่เหลืองเกี่ยวสัมพันธ์อะไรกันไหมฮะ
จริงๆแล้วคือเรื่องของสีปัสสาวะอาจจะไม่เกี่ยวข้องโดยตรงนะครับไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงเกี่ยวกับตัวฮีทสโตรกแต่ว่ามันก็เป็นการบ่งบอกว่าสารน้ำเราเพียงพอหรือไม่เพียงพอหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับนะ
อืม
ก็แนะนำว่าสามารถดูได้แหละครับแต่ว่าแนะนำว่าก็คือควรมีสารน้ำต่อเนื่องไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
นะฮะก็ พยายามจิบน้ำตลอดทั้งวันเพราะว่าอากาศร้อนนะฮะหรือไม่ก็ไปเดินห้าง
อา ค่ะเป็นแล้วหายไหมอะเป็นแล้วจะแบบกลับมามีเป็นแบบเขาเรียกอะไรใช้ชีวิตได้ตามปกติไหมหรือว่าพอเป็นแล้วกลายเป็นว่าจะต้องมานั่งระวังตัวเองตลอดชีวิตคะ
อืม
ครับก็ในกลุ่มที่เราเจอได้ค่อนข้างรวดเร็วแล้วก็วินิจฉัยได้ค่อนข้างรวดเร็วนะครับเนาะในกลุ่มนักกีฬาหรือว่า ทหารที่ออกกำลังกายกลางแจ้งนะครับเราก็จะมีการรักษาที่ค่อนข้างเร็วพอสมควรส่วนใหญ่แล้วเนี่ยวิธีการรักษาคือเป็นการเอาร่างกายของผู้ป่วยนะครับลงจุ่มในถังที่เป็นน้ำผสมน้ำแข็ง
อืม
พออุณหภูมิเขากลับมาปกติปุ๊บเขาก็จะสามารถกลับมาปกติเลยเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับนะแต่ปัญหาอยู่ที่กลุ่มที่เป็นผู้สูงอายุที่การวินิจฉัยเนี่ยทำได้ค่อนข้างช้าเพราะว่าเขาไม่ได้มีใครคอยดูเขาหรือว่ากว่าจะรู้ตัวอีกทีคือใช้เวลานาน
อืม
ปัญหาของฮีทสโตรกอะครับคือตัว พออุณหภูมิร่างกายมันสูงขึ้นระดับหนึ่งร่างกายจะสูญเสียวิธีการควบคุมอุณหภูมิมันก็จะเกิดอาการบาดเจ็บของอวัยวะได้หลายตำแหน่งโดยเฉพาะ
อืม
ตับไตอย่างเงี้ยนะครับเนาะ ถ้าทำการรักษาได้ทันก็สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกตินะครับเนาะ แต่บางรายเนี่ยที่รักษาได้ไม่ทันอาจจะมีไตวายอย่างเงี้ยครับก็ต้องมาดูกันอีกทีว่าเราสามารถทำอะไรต่อได้ไหม
ค่ะ อืม
แต่ถ้าเกิดรักษาหายปกติก็กลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติครับไม่ได้มีปัญหาอะไรหลังจากนั้น
ครับสุดท้ายคุณหมอฝากหน่อยฮะอากาศร้อนแบบนี้ดูแลตัวเองยังไงฮะ
ก็ ช่วงนี้ครับอากาศร้อนก็คือแนะนำว่าโดยเฉพาะนักกีฬานะครับ ให้พยายาม ออกกำลังกายในช่วงที่แดดยังไม่ออกนะครับแล้วก็พยายามดื่มสารน้ำเยอะๆพยายามหลีกเลี่ยง การทำให้อุณหภูมิสูงเกินไปแล้วก็สำหรับผู้ที่มีผู้สูงอายุที่บ้านนะครับก็แนะนำว่าควรจะมีการคอยดูแลว่าระหว่างวันเนี่ย มีการเปิดพัดลมให้หรือว่ามีการเปิดแอร์ให้นะครับ ในบางบ้านที่พบก็คือเป็นผู้ป่วยสูงอายุที่อาจจะเป็นลักษณะ dementia หรือว่าหลงหลงลืมลืมอย่างเงี้ยครับเขาก็อาจจะดูแลตัวเองไม่ได้ดีอาจจะมีการเปิดแอร์เป็นอัตโนมัติไปเลยให้เขาสามารถ เย็นได้ระหว่างวันอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีการเตรียมสารน้ำให้เพียงพอนะครับสำหรับตัวคนที่อยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยครับ
อืม
นะฮะวันนี้ขอบพระคุณนะฮะคุณหมอจิรายุจันทนาโกเมศแพทย์ประจำภาควิชาเวชศาสตร์ฉุกเฉินโรงพยาบาลศิริราชขอบพระคุณนะครับคุณหมอครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ได้ครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับคุณหมอจะห่วงโดยเฉพาะผู้สูงอายุ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็คนที่ทำงานกลางแจ้งนะฮะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะฮะพยายามจิบน้ำตลอดทั้งวันก็อย่างที่บอกนะฮะว่าช่วงนี้อากาศมันร้อน
ค่ะ ร้อนจริงๆอืม
ปกติไม่ค่อยดื่มน้ำเยอะอยู่แล้วนะฮะแล้วก็เข้าห้องน้ำลองดูสีปัสสาวะรู้เลยว่าทำไมเอ้ยปกติก็กินน้ำเท่านี้
ค่ะ ค่ะ เราดื่มน้ำเยอะทำไมออกมานิดเดียวอย่างงี้เราก็ต้องจิบน้ำเพิ่มอีกหน่อยอะไรเงี้ยนะคะ
ใช่ใช่นะครับ
ค่ะ